สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณ Kru ChinJang เหมือนเดิมนะครับ อ่า วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา เรามาพบกันในหัวข้อเรื่อง การประมาณค่านะครับผม การประมาณค่ามีประโยชน์อย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ การประมาณค่า การประมาณค่าของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมาย ค่าประมาณและค่าจริงของจำนวนนับ รูป A มีน้องแมวทั้งหมดกี่ตัวครับนักเรียน เราจะเห็นได้ว่าจะมีน้องแมวทั้งหมดสิบตัว รูป B อ่า เป็นไงครับ จากรูปเราสามารถประมาณได้เลยไหม สมมติว่าเรายังไม่นับนะครับ เรายังไม่นับ ให้เราประมาณเลย ก็จะได้ อย่างเช่นคุณครูก็จะได้ประมาณ แปดตัว อ่า พอประมาณเสร็จลองนับซิ ได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า สรุปว่าได้ เจ็ด ตัว ต่อไปนะ รูป C ให้พวกเราประมาณก่อน ให้พวกเราประมาณก่อนนะ ดูซิว่าจะได้กี่ตัว ปึ้ง น้องลิงของเราครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราประมาณจะได้เป็นทั้งหมด สิบห้า ตัว อย่างเช่นคุณครูดู ก็มีสามแถวใช่ไหม สิบห้า แน่นอน เพราะว่าแถวละห้าไง ใช่ไหม ก็คือการประมาณนั่นเอง แล้วถ้าพวกเรานับล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เฮ้ย มันมีทั้งหมด สิบสี่ ตัว เห็นไหม อ่า ต่อไปนะครับ อ่ะ มาดูรูป E อีกหนึ่งรูปนะครับผม อ่า น้องปลา จากภาพครับ ถ้าเราเปรียบเทียบจากภาพน้องแมว ที่มี สิบ ตัว เราจะประมาณได้ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ ยี่สิบ ตัวอ่ะคุณครูประมาณได้ ยี่สิบ ตัว แล้วเรามานับจริงๆกันสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็จะนับจริงๆได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวอ่า เราเห็นอะไรบ้างจากสี่รูปนี้นะครับ รูปที่หนึ่ง รูปของน้องหมา เราประมาณได้ แปด ตัว นับได้ เจ็ด ตัว รูปที่สอง ลิง เราประมาณได้ สิบห้า ตัว เรานับจริงๆได้ สิบสี่ ตัว อ่า สุดท้ายเลยก็คือ รูปน้องปลาของเรานี่เอง ประมาณได้ ยี่สิบ ตัว นับได้จริงๆ สามสิบ เอ้ย ขอโทษครับ ยี่สิบสาม ตัว เห็นอะไรครับ เลขแปด เลขสิบห้า เลขยี่สิบ อันนี้คือ อ่า ค่าประมาณ แล้วเลขเจ็ด เลขสิบสี่ เลขยี่สิบสามล่ะครับ คือ ค่าที่แท้จริงนั่นเอง อ่า สรุปได้ว่าค่าประมาณจะมากกว่าหรือน้อยกว่า หรือเท่ากับค่าที่แท้จริง โอเคไหม กลุ่มสิบช่วยในการประมาณจำนวนกลุ่มอื่นๆให้สามารถประมาณได้ใกล้เคียงกับค่าที่แท้จริง มากที่สุดนั่นเอง อ่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าน้องแมวของเราเนี่ยมันมีสิบตัวเราจึง ประมาณรูปอื่นๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราพกเงินมาทั้งหมด ห้าสิบสาม บาท โอเคไหม เราพกเงินมาโรงเรียน ห้าสิบสาม บาท แล้วคุณครูถามเราว่าวันนี้เอาเงินมากี่บาท เราสามารถบอกคุณครูได้ว่า วันนี้หนูเอาเงินมาประมาณ ห้าสิบ บาทค่ะ คุณครูเห็นไหม มันลงตัวที่ ห้าสิบ ถือว่าเราเอามาแบบ แปดสิบห้า บาท เราก็จะบอกครูได้ว่า อ๋อ ประมาณ แปดสิบ บาทค่ะ คุณครู หรือเอามาประมาณแบบ เอ่อ หนึ่งร้อยเก้า บาท อ๋อ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ คุณครูเห็นไหม มันอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าหรือเท่ากับก็ได้นะ อืม ต่อไปนะครับ อ่า ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ อ่า คราวนี้เรามาประมาณกันบ้าง ตัวอย่างเช่น ค่าประมาณ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แปดพันสองร้อยสามสิบห้า อ่ะ เราจะประมาณทีละหลัก โอเคไหม เราจะประมาณทีละหลักเนาะ เริ่มจากประมาณหลักล้านคือ สองล้าน อ่า เราจะเห็นอะไรครับ ถ้าจะเขียนนะ แยกระหว่างค่าจริงกับค่าประมาณ ค่าจริงคือ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบห้า ประมาณเห็นไหมครับ เครื่องหมายประมาณ ได้ สองล้าน โอเคไหมครับ อ่ะ ต่อไปนะ หลักแสน อ่า ก็จะเป็น สองล้านสองแสน ประมาณได้แบบนี้ หลักหมื่น สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น อ่า ก็จะประมาณได้แบบนี้ หลักพัน อ่ะ สองล้าน <coughs> หลักพัน อ่ะ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ประมาณได้แบบนี้ หลักร้อย สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย ประมาณได้แบบนี้ หลักสิบ อ่า สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ ก็ประมาณได้แบบนี้เห็นไหม สรุป การประมาณจำนวนเป็นการบอกจำนวนอย่างคร่าวๆ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายและรวดเร็ว <coughs> ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักใดๆ เลขโดดถัดไปทางขวาหลักนั้นทุกตัวเป็น ศูนย์ อ่า แล้วก็เครื่องหมายหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูหลักการกันบ้างเนาะ ใช้ค่าประมาณหลักหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ ตัวอย่างเช่น เราจะประมาณ สามล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก อ่า ถ้าเราประมาณหลัก ล้าน เห็นไหม อ่า สเต็ปที่หนึ่ง เราประมาณหลักล้าน เลขที่เราประมาณคือเลข สาม ที่อยู่ในหลักล้าน สเต็ปที่สอง ถ้าเราจะพิจารณาเนาะ เราประมาณเลขสามในหลักล้านเนาะ เราจะพิจารณาเลขถัดไปทางขวามือ ก็คือเลข สามในหลักแสน เห็นไหม เลขสามในหลักแสน อ่า เลขสามในหลักแสนเนี่ย เราจะพิจารณาอย่างไร พิจารณาว่า เอ๊ะ มันมากกว่าหรือน้อยกว่าห้า ถ้ามันน้อยกว่า มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย คือเอาทิ้งไป ก็คือกลายเป็นศูนย์ได้เลย แต่เมื่อไรที่มันมากกว่า มันจะเพิ่มในหลักล้านขึ้นมาอีกหนึ่งค่า ตัวอย่างเช่นแบบนี้ เลขสามน้อยกว่าเลขห้าจึงปัดทิ้ง เพราะฉะนั้นเลขโดดในหลักที่ต้องประมาณก็ต้องยังเหมือนเดิม ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ เลขหลักล้านอ่ะ ไม่ได้เพิ่มอะไร ก็จะเป็นคำตอบก็คือ สามล้านครับผม โอเคไหม ต่อไปนะ ถ้าคุณครูประมาณในหลักแสนกันบ้าง นี่เลขเดิมเลย สามล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก ประมาณหลักแสน อ่า เลขที่เราต้องพิจารณาก็คือเลข แปด ที่อยู่ในหลัก หมื่นนั่นเอง อ่า เหมือนเดิมเลยครับ มาดูซิว่าเลขแปดของเราเนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่านั่นเอง ปรากฏว่าเลขแปดของเรามันมากกว่าห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นปัดขึ้น ปัดขึ้นคืออะไร ปัดขึ้นก็คือเราจะเพิ่มในหลักแสนอีกหนึ่งค่า เหมือนเราเพิ่มในหลักแสนอีกหนึ่งเม็ดในลูกคิดของเรานั่นเองนะครับ อ่า เลขตัวถัดไปต่อจากหลักแสนก็จะเป็นศูนย์หมดเลย คำตอบก็คือ เห็นไหม สามล้านสี่แสน จากที่มันเคยเป็น สามล้านสามแสน มันกลายเป็น สามล้านสี่แสน เห็นไหมครับ เลขสามในหลักแสนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งค่าก็กลายเป็นเลขสี่นั่นเอง ใช้ค่าประมาณหลักหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ เรามาสรุปกันสิ เราจะสรุปได้ว่า อะไรดีนะ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆ วิธีหนึ่งทำได้โดยพิจารณาเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางขวาของหลัก อ่า โดยประมาณถ้ามันน้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้ง หรือถ้ามันมากกว่าห้าหรือเท่ากับห้าเนี่ยให้ปัดขึ้นนั่นเองครับ อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา คุณ Kru ChinJang หวังว่าพวกเราจะมีความสุขกับการเรียนวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ